สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Bright and Toy นะคะ วันนี้ค่ะน้องไบร์ทก็จะมาขายของนะคะ พวกอุปกรณ์ชุดหรือบาร์บี้นะคะ แต่วันนี้นะคะบาร์บี้ยังไม่ออกมานะคะ เดี๋ยวรอนะคะ ต้องรอนะคะ อันนี้น่าจะเป็นคลิปเดียวนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็จะเป็นชุดไทยค่ะ นี่นะคะ กางเกงก็จะเป็นลายเดียวกันแต่อยู่ที่คนละที่นะ แล้วตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเหมือนชุดเกาะอกนะคะ แต่ตัวสองตัวนี้จะมีสายค่ะ แต่ตัวนี้ก็จะมีตัวเดียวนะคะ นี่ค่ะ ถ้ารวมกันก็ เหมือนจับฉลากเลยนะคะ แล้วก็เอาคู่เอาคู่มานะคะ นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพวกแบบอุปกรณ์บาร์บี้อะไรอย่างนี้นะคะ นั่นคือ นี่ค่ะโซฟาบาร์บี้นะคะ เนี่ยสองสีแล้วก็สองตัวสองชิ้นด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะออกสีชมพูหน่อยนะ แต่ในกล้องจะเป็นแดงๆชมพูนะ อืม อันนี้ค่ะก็จะเป็นสีฟ้าๆขาวๆนะ อันนี้ในกล้องขาว จั๊วเลย <coughs> ขออภัยด้วยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น เอ่อ เป็น พวกชุดราตรีนะคะ เดี๋ยวเราเอาตัวอย่างให้ดูก่อนนะคะ นะคะ ชุดราตรีตัวอย่างนะคะ อันนี้มันไม่ได้ อันนี้คือก็ขายนะคะ ตัวอย่างเนี่ย ก็เพราะว่าตัวอย่างมีแค่ชุดเดียวนะคะ ตัวนี้ โอเคค่ะ ชุดราตรีก็จะมีชุดนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ออกมาให้ดูนะ นี่นะ ก็จะเป็น ที่เราแกะออกมาเมื่อกี้นะ ผ้าก็จะนุ่มๆนะ อืม แล้วจะมีซองใส่ไปให้ด้วยนะ อ๋อ อีกอย่างนึงค่ะ จะ จะแจ้งเรื่องการลงคลิปนะคะ วันเสาร์เราจะลงคลิปสองคลิปนะคะ แล้วก็ต้องลงคลิปต่อไปแล้ว แล้วก็ วัน วัน จันทร์พุธ จันทร์ถึงพุธนะคะ เราอาจจะบางครั้งก็มี ถ่ายบ้างลงบ้างไม่ลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะก็เคยมีคนจะซื้อไปนะคะ แต่ก็ซื้อไม่ทันนะคะ ก็หมดไปแล้วนะคะ อันนี้ก็มาแล้วนะคะ แล้วชุดราตรีก็ราคา แปดสิบบาทนะคะ อ๋อ ลืมบอกไปค่ะ ชุดไทยนะคะ ราคา หกสิบเก้าบาทนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นชุดแบบพวกอยู่บ้านอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปเรียนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะ อย่างแรกนะคะก็เป็นชุดอยู่บ้านแบบสบายๆ เนี่ยค่ะก็จะเป็นกางเกง กับเสื้อ เสื้อสบายๆนะคะ ชุดนี้อยู่ในราคา สามสิบห้าบาทค่ะ อันนี้ค่ะก็ไม่ใช่ มันเป็นผ้ายืดอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะก็จะมาเอาบาร์บี้ใส่ชุดนะคะ อ๋อ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ มีชุดไทยเหลืออีกอันนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเหลือเป็นแบบนั้นค่ะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นชุดแบบ อยู่ ก็อยู่บ้านบ้าง ไปเที่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สีนี้ค่ะก็จะมีสองตัวนะคะ สีนี้ก็เหลือตัวเดียวแล้วนะคะ ตัวนี้ราคา สามสิบบาทค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นชุดสุดท้ายนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นชุดบัลเล่นะคะ ถ้ามีของมาใหม่แล้วก็จะแจ้งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะน้องไบร์ทลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์พวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดซับตะไคร้ล่ะ <laughs>